Call My Lawyers โทรหาทนายฉัน Daily Laws for Daily Life.
รายการพอดแคสต์ที่จะมาชวนคุณคุยเรื่องกฎหมายเหมือนคุณนั่งคุยกับเพื่อนทนายของคุณเองครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Call My Lawyers โทรหาทนายฉันวันนี้อยู่กับผมออฟและเน็ตและคุณภูมิภูมิพงศ์อีกแล้วครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณภูมิครับกลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วครับ
ครับ มา
ใน episode นี้ครับ
ครับผม
episode นี้นี่ต้องบอกก่อนครับว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับภาพยนตร์ที่กำลังฮิตมากๆฮิตมากๆใน week ที่ผ่านมา เพราะว่าผมกับคุณภูมิเนี่ยมีโอกาสได้ไปดูชมภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยกันด้วย
ครับบาร์บี้อะบาร์บี้ ชอบเหมือนกัน ผมชอบมาโก้ร็อบบี้มากๆ คือแบบผมรู้สึกอุ้ยสดใสอะไรเงี้ยไรอัน
ครับ
กอสลิงก็ถือว่าหล่อใช้ได้ ไม่ใช่ครับ เราพูดถึง Oppenheimer
ครับ
เป็นหนังของผู้กำกับชื่อคริสโตเฟอร์โนแลนใช่ไหม
ครับ ซึ่งเป็นหนังภาพยนตร์เป็นภาพยนตร์ที่แบบเหมือนทุนการสร้างไม่สูงมาก แต่ แบบเหมือนพอมันเป็นผลงานของคริสโตเฟอร์โนแลนเนี่ยเขาก็จะแบบเหมือนได้รับการจับตามองของแฟนๆอยู่แล้ว
ครับ
คือตัวผู้กำกับเนี่ย
เอ้า
ดังพอๆกับนักแสดงเลยนะ
ผมสำหรับผมนะคริสโตเฟอร์โนแลนอะดังกว่านักแสดง แต่ตัวเอกผมก็ชอบแหละอันนี้ก่อน คือถ้าคุณยังไม่ดู Oppenheimer อ่ะ แล้วคุณไม่คิดจะดูอ่ะคุณฟังได้เนาะเพราะมันจะมีแบบโอเคเราจะพูดถึงทฤษฎีกฎหมายในเรื่องนี้แหละนะครับ ไม่ใช่ทฤษฎีฟิสิกส์ควอนตัมเนาะเพราะเราไม่มีความรู้ด้านนี้ แต่ถ้าคุณจะดูมันอาจจะมี
ครับ
spoil ไง ผมก็บอกว่า spoil alert นะฮะ
อืม
ก็เผื่อว่าคุณจะยังไม่ได้ดู
ครับ ครับ ก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับนักวิทยาศาสตร์ควอนตัมฟิสิกส์เนาะที่มีชื่อเสียงในอดีต รวมไปถึงคุณอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ด้วย ซึ่งก็โผล่มาในเรื่องนี้ค่อนข้างบ่อยอยู่
เอา
พอสมควรซึ่งเวลาโผล่มาทีไร
ขโมยสิ
ผมก็จะหันไปมองหน้าคุณภูมิว่า นี่คืออะไรเนี่ย
เฮีย หลุดธีม
<laughs> คือต้องบอกแบบนี้ว่าคุณถ้าสมมติว่าคุณมีโอกาสได้ดูคุณก็อาจจะคิดแบบเดียวกับพวกผมอะ ว่าหนังมันขรึมมากเลยนะ
เออ คือจริงๆคือ
คือหนังมันขรึมแบบมันเป็นเรื่องที่แบบซีเรียสมาก เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเหมือนสงครามประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้น
อืม อืม
แล้วมันมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับแบบเหมือนการรบ ขึ้นมา แล้วมันทำให้มีแบบเหมือน
เรื่อง
มัน
ครับ
เป็นเรื่องจริงอิงประวัติศาสตร์ที่เหมือนว่าเป็น documentary แบบนึงแต่ว่ามีการเล่นมีการถ่ายทอดออกมาเป็นภาพยนตร์
ซึ่งมันมีเรื่องของการความคิดระหว่างประชาธิปไตยเนาะกับคอมมิวนิสต์
ครับ
คือเราต้องบอกว่าเรื่องเนี่ยถ้าคุณจินตนาการเรื่องไม่ออกเรื่องเหมือนผู้ชายวัย
ครับ
แบบโตขึ้นมากลางคนแล้วเป็นคนเคร่งขรึมแบบ
ครับ อืม
คุณคุยกับเขาเขาจะไม่ยิ้มอ่ะเขาจะมองหน้าคุณด้วยสายตาแบบก้าวร้าวแล้วคุยกับคุณด้วยเรื่องจริงจังแม้กระทั่งจะสั่งกะเพราไก่ไข่ดาวเขาจะเดินบอกคุณว่า
ครับ
ขอกะเพราไก่ไข่ดาวที่หนึ่งครับ แต่
ครับ
เมื่ออัลเบิร์ตไอน์สไตน์ออกมาในซีนไหนอ่ะผมรู้สึกว่าเอ้ยทุกคนขอข้าวกะเพราไก่ไข่ดาวด้วยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วคุณออฟ
เหมือน
มันก็หันมามองหน้า ผม
คืออัลเบิร์ตไอน์สไตน์คือ look แบบเดียวกับคนที่ขายลูกโป่งในสวนสนุกอ่ะ
คือแต่ก็โอเคแต่คือมันตลกดีแค่นั้นแหละก็ไม่ได้อะไรแล้วก็ในเรื่องนี้เผื่อ
คือถือ คือต้องบอกว่าถือว่าเป็นแบบเหมือนสิ่งที่ทำให้ผมจำเรื่องนี้ได้เลยนะ คือถ้าผมนึกถึงเรื่องนี้ผมจะนึกถึงอัลเบิร์ตไอน์สไตน์หรือคนที่แสดงไม่ได้หมายความว่าเขาแสดงไม่ดีนะครับแต่ว่าคือ
เออ
มันให้สีสันมันให้ความสดใสในเรื่องที่จากความเคร่งขรึมมาตลอดทั้งเรื่องอ่ะ
แล้วก็ หน้าเหมือนนะ
อืมเหมือนมาก
หน้าเหมือนมากแล้วแบบแต่เรื่องนี้ครับนักแสดงนำก็ชื่อดังซิลเลียนเมอร์ฟี่ถ้าคุณดูหนังเรื่อง
ครับ
Peaky Blinders อย่างเงี้ยเราโคตรแนะนำเลยมันแบบคือเราก็ชอบนักแสดงคนนี้ด้วยอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็เผื่อท่านผู้ฟังไม่แบบยังไม่ได้ดูและอยากจะดูอาจอีกคนนึงอาจจะทำให้ท่านผู้ฟังอยากดูได้ก็คือ RDJ Robert Downey Jr.
อืม
หรือว่า Iron Man Tony Stark นั่นเอง
ครับ ครับครับก็เล่นเป็นนักแสดงนำของหนังเรื่องนี้ซึ่งพอพูดถึงตอนนี้แล้วเนี่ยเรามาเข้าเรื่องประเด็นที่เราจะพูดคุยกันดีกว่า
นะครับ อ่ะ
ก็คือเรื่องราวเนี่ยมันเกิดขึ้นเกี่ยวกับนักวิทยาศาสตร์ควอนตัมฟิสิกส์เนี่ยแหละที่มีการคิดค้น อุปกรณ์ ที่เรียกว่าอาวุธสงครามแล้วกันก็คือระเบิดนิวเคลียร์เนี่ยตามที่
ครับ
ทุกท่านเนี่ยน่าจะ รับ รู้อยู่แล้วแหละว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการคิดค้นวิธีการวิจัยการคิดค้น
Atomic Bomb
atomic bomb ที่ทำให้ ซึ่งในอ้างอิงตามประวัติศาสตร์เนี่ยก็คือนำไปใช้ในการรบจริงๆที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยซึ่งโปรเจกต์เนี่ยก็
ครับ ครับ
คิดว่าน่าจะเรียกว่าแมนฮัตตันเนาะ
ใช่
อืม
แล้วการทดลองเรียกว่า
นะ
Trinity
ครับ <clears throat> ซึ่งโปรเจกต์นี้เนี่ยมันเป็นโปรเจกต์ที่ นำ วิวัฒนาการทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเข้าไปใช้เป็นอาวุธสงครามนั่นเอง
ก็คือไอ้โปรเจกต์แมนฮัตตันเนี่ยนอกจากจะทำ Atomic Bomb แล้วเนี่ยมันก็ยังสร้างด็อกเตอร์แมนฮัตตันด้วยนะ
<chuckles> ครับ
เผื่อใครไม่รู้จักเรารู้จักปะวะ
<chuckles> ไม่รู้
โอเคมันคือการ์ตูนของ DC เว้ยที่แม่งมีพลังแบบเก่งทุกอย่างในโลกอ่ะเขาปุ๊บ background มาว่าแบบว่าเนี่ยโครงการเนี่ยจริงๆไม่ได้สร้าง
อ่ะ อ่ะ
atomic bomb นะไม่ได้สร้างอาวุธนิวเคลียร์นะ
อืม
แต่สร้างมนุษย์เหนือโลกที่เป็นด็อกเตอร์แมนฮัตตันขึ้นมาที่เก่งที่สุดในโลกสามารถย้อนเวลาได้อะไรเงี้ยหรือทำอะไรก็ได้อ่ะแต่ถ้าคุณออฟไม่
ครับ ครับ
get มุกเมื่อกี้ผมปล่อยฟรีเลยไม่เป็นไรก็คือเราต้องบอกว่าตัวเอกเนี่ยชื่อ
<chuckles>
Oppenheimer ชื่อจริงชื่อโรเบิร์ต
ครับ
Oppenheimer
ครับ
นะครับเป็นนักควอนตัมฟิสิกส์ นะฮะซึ่งเขาก็ไปรวบรวมทีมเหมือนเป็นทีมอเวนเจอร์
ครับ
ของเหล่าคนที่เก่งเรื่องวิทยาศาสตร์เพราะว่าเราต้องบอกว่า set up ตอนนั้นอ่ะตัวสหรัฐเนี่ยก็เข้าไปจอยการรบเต็มตัวแล้ว นะครับ
ครับ
ซึ่งในสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยฝั่งที่เป็นนาซีหรือฝั่งเยอรมันเนี่ยก็มีวิวัฒนาการทางด้านอาวุธที่ค่อนข้างทันสมัย แต่ตอนนั้นสิ่งที่สหรัฐอยากทำเนี่ยพอรู้แล้วว่าเฮ้ย
อืม
ฝั่งของ นาซีเนี่ยเยอรมันเนี่ยอาจจะสร้างอาวุธที่ทำมาจากอะตอมแบบนิวเคลียร์ได้ว่ะ แล้วจะมีพลังงานล้างสูงเขาเลยต้องเอาหัวกะทิมารวมกันเพื่อมาสร้างแข่งกันระหว่างสองฝั่ง
อืม ครับ ครับ อืม
แล้วเราสรุปง่ายๆแล้วกันว่าก็ฝั่งนี้เขาเป็นคนทำหนังนะ ก็สุดท้ายทำสำเร็จ
ครับ
Oppenheimer ก็เป็นหัวหน้าทำสำเร็จก็มีหลายๆคนสร้างขึ้นมาใช้ได้จริงก็ไปใช้ที่ฮิโรชิมากับนางาซากิ คุณคงรู้อยู่แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนาะมันมีความสูญเสียที่เยอะขึ้นมาก
ครับ ครับ
แล้ววันนี้ครับเรามาคุยกันว่าคนทำอาวุธเนี่ย มันถือว่ามีความผิดทางอาญาไหม ในมุมมองทางกฎหมายอะไรเงี้ยว่าสมมติว่าเราทำอาวุธแล้วอาวุธของเราถูกใช้ไปฆ่าคน
อืม ครับ ครับ
มันจะมองยังไงได้บ้างแล้วมันแบ่ง ได้กี่รูปแบบเรามาคุยทีละเรื่องเนี่ยคุณออฟเห็นเรื่องนี้ยังไงครับ
อืม ครับ ครับผม คือพอพูดถึงเรื่อง การทำร้ายหรือว่าการฆ่าเนี่ย
ครับ
เราต้องพูดย้อนกลับมาที่ทฤษฎีกฎหมายก่อนในส่วนของบุคคลที่อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เนาะก็คืออาจจะเป็นในฐานะที่เป็นผู้ใช้ผู้สนับสนุน
ครับ
หรือว่าตัวการ ก็คือบุคคลที่อาจจะไม่ได้เป็นคนลงมือกระทำความผิดด้วยตัวเองแต่
ครับ
เป็นคนช่วยเหลือเป็นคนให้การสนับสนุนในการกระทำความผิดนั้นถ้าเป็นตัวการก็อาจจะเป็นแบ่งหน้าที่กันทำถ้าเป็นผู้ใช้ก็คือ ก่อให้เกิดเจตนาถ้าเป็นผู้สนับสนุนก็คือช่วยเหลือหรือให้ความสะดวกในการกระทำความผิด
ครับแต่ตัวการเนี่ยบางครั้งถ้าเราไปไม่ถึงอาจจะเป็นตัวแบบราชบุรี ไม่ใช่
อาเพราะว่าถึงแค่บ้านโป่ง
ไอ้เหี้ย โอ้โหรู้จักด้วยเหรอคุณอ๊อฟสุดยอดว่ะ
มันยัง เออมันยังไม่ทะลุบ้านโป่งไปก็เลยอยู่แค่การ
ครับไม่มันยังไม่รู้
ว่าไอ้มันยังอยู่แค่ราชบุรี มันก็เลยกลายเป็นตัวราชบุรีแทนไม่ใช่เป็นตัวการ
ก็ไม่เป็นไรครับก็คือในทฤษฎีกฎหมายขอกลับมาทำตัวซีเรียสหลังจากชวนคุณออฟงี่เง่าไปก็คือมี4อย่างคนลงมือ
อ่า ครับ
ตัวการอย่างที่บอกก็คือไอ้ตัวที่เข้าไปทำความผิดด้วยกันเนี่ยแต่ไม่ใช่คนกระทำไม่ลงมือ
อืม ครับ
แต่พอมาช่วยกัน คนใช้ไม่ใช่เมดนะคนใช้คือคนใช้ให้คุณไปทำอะไรสักอย่างอ่ะ
ครับ
เหมือนผู้การหรือไปก่อให้เกิดสักอย่างสนับสนุน
ครับ
ให้ความสะดวก
อืม
คุณออฟว่าคนทำอาวุธเนี่ยเป็นอะไรได้บ้าง
คือถ้าสมมุติว่าเปรียบเทียบ category พวกนี้เนี่ยแล้วเปรียบเทียบกับหนัง เรื่องนี้เลยเนี่ยผมเข้าใจว่า บุคคลหรือว่าฐานะตามกฎหมายที่ใกล้เคียงที่สุดน่าจะเป็นผู้สนับสนุนเนาะเพราะว่าเนื่องจากว่าเขาเนี่ยให้ความช่วยเหลือ หรือว่าการตระเตรียมในขั้นตระเตรียมการแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วการใช้ไอตัวอาวุธนั้นเนี่ย
ครับ
เราอาจจะไม่ได้มีผลส่วนในการตัดสินใจว่าคุณจะใช้หรือไม่ใช้ยังไง มาพูดถึงเรื่องนี้ก่อนว่าอันนี้คือในเคสที่มันเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันก่อนแล้วกันไม่ใช่ไม่จะพูดถึงว่าในภาวะปกติที่ไม่ใช่ภาวะสงครามแล้วกันคือภาวะปกติก็คือคุณไปหาปืน
ครับ
ให้กับเพื่อน คุณรู้อยู่แล้วว่าเพื่อนเนี่ยจะนำปืนไปยิงคู่อริ เพื่อนของคุณเนี่ยมาบอกว่าเฮ้ยช่วยหาปืนให้หน่อยจะเอาไปยิงคนเนี่ยไม่ไหวอ่ะ
ช่วยหาปืนให้หน่อย ไม่รู้วางไว้ไหน
เออ ทำปืนหายเออ
<laughs>
<laughs> อย่างนี้ใช่ไหมต้องการแบบนี้
ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับ
<laughs> ครับก็คือกำลังจะบอกว่ามีคนมาติดต่อ เราก็รู้อยู่แล้วว่าเขาจะเอาปืนอันนั้นไปยิงคนอื่นเราเนี่ยทำให้การช่วยเหลือไปหาจัดแจงทำธุระนู่นนี่นั่นไปตลาดมืดตลาดมืดคือตลาดที่ไม่เปิดไฟ
อืม ใช่ก็คือตลาดที่เราไปอาจจะไปช่วง6 โมงเย็นโพเพลเขาตั้ง auto อาจจะเปิด6 โมงครึ่งไม่ใช่คุณออฟตลาดมืดคือตลาดเป็น
เออ
black market ไม่ใช่ black Friday
ใช่ก็คือเป็นตลาดที่ผิดกฎหมายเพื่อไปหาปืนมาให้กับผู้กระทำความผิดแต่เนี้ยท้ายที่สุดแล้วถ้าผู้กระทำความผิดเนี่ย
ครับ ครับครับ
นำไปยิงคนตามที่เขาได้มีการบอกไว้หมายความว่า
ครับ
จะไปยิงนายเอเนี่ยจะไปยิงนายเอเนี่ยแหละแล้วก็ผู้กระทำความผิดเนี่ยก็ไปยิงนายเออย่างเงี้ยเนี่ยคนที่เป็นคนหาปืนหาอาวุธพวกเนี้ยก็อาจจะถูกพิจารณากลายเป็นผู้สนับสนุนการกระทำความผิดก็ได้ แต่พอในภาวะสงครามแบบนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าพอภาวะสงครามแบบนี้เนี่ยถ้าถามผมผมไม่คิดนะ
ครับ
ว่า Oppenheimer เนี่ยจะกลายไปเป็นผู้สนับสนุนในการกระทำความผิดเพราะหนึ่ง มันเป็นการทำสงครามระหว่างประเทศหนึ่ง สองคือสิ่งที่เขาประดิษฐ์หรือว่ามีการคิดค้นเนี่ย มันไกลเกินกว่าที่เขาจะคาดหมายได้ว่าเขาจะเอาไปใช้ทำอะไร
อ่า ครับ
ครับ
เราไปประเด็นดีกว่าประเด็นแรกคือเป็นความผิดไหม
อืม
เมื่อสมมตินะครับสมมติเรื่องนี้กลับกันเป็นการผลิต อาวุธในประเทศเพื่อใช้ต่างประเทศอันนี้ก็อาจจะผิดได้เพราะมีการตระเตรียมการในประเทศเนาะเป็นส่วนใดส่วนหนึ่งของการกระทำความผิดเกิดในประเทศอันเนี้ยถ้าเป็นเรื่องทำปืนมาให้เพื่อนอย่างเงี้ยเช่นอย่างที่คุณออฟบอกอะให้หาปืนให้หน่อยแล้วคุณออฟมาบ้านผมแล้วผมแบบ
ครับ
คุณออฟอยากได้ปืนเหรอ ผมขอตะกั่วประมาณ25กรัม ขอเหล็กประมาณ300กรัม คุณออฟผมขอเท่านั้นเท่านี้แล้วผมประกอบคุณออฟตอนนั้นคุณออฟไปยิงที่ประเทศลาวอย่างเงี้ย ผมก็ผิดด้วย อย่างเงี้ยได้แต่ถ้าในมุมของ Oppenheimer เนี่ยก็คือเขาทดลองที่อเมริกา ถูกปะ
ครับ
แล้วไปเกิดที่ญี่ปุ่น ซึ่ง การกระทำทรงเนี้ยเราต้องดูก่อนว่ามันผิดกฎหมายไหม
อืม
การฆ่าคนผิดกฎหมายไหม ผิด แต่ ทหารอเมริกาตอนนั้นอ่ะมันอยู่ในภาวะสงครามที่คุณออฟพูดอ่ะ มันยังใช้ กฎหมายอาญากันไหมอ่ะ
ใช่ครับ เพราะเนื่องจากว่าต้องบอกแบบนี้ว่าพอย้อนกลับมาว่าพอมันอยู่ในภาวะสงครามหรือว่ามีการประกาศสงครามกันแล้วเนี่ย
ถูกไหม ครับ
เราต้องบอกก่อนว่ากฎหมายที่จะเข้ามาจับตอนนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้อยู่เพราะว่ามันเป็นความขัดแย้งระหว่าง รัฐที่แต่ละรัฐเนี่ยก็มีอำนาจอธิปไตยของตัวเองที่จะ
ครับ
ดำเนินการกระบวนการภายในเพื่อที่จะไปต่อสู้กับรัฐอื่นๆหรือว่ารัฐที่มีอำนาจอธิปไตยอื่นของ
ครับ
เขาเองเหมือนกัน
อืม
ดังนั้นแล้วเนี่ยกฎหมายที่มาใช้จับตอนนั้นเนี่ยมันก็อาจจะอยู่ในรูปแบบของกฎหมายระหว่างประเทศซึ่งความแข็งแกร่งของกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ย ตามทฤษฎีของกฎหมายแล้วก็ความเป็นมาการพัฒนาการของ กฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยมันค่อนข้างต่ำอยู่แล้ว
แล้วถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะพวกกฎหมายระหว่างประเทศมันมีเรื่องของพรบสงครามที่แบบก็จะเป็นห้ามแบบห้ามใช้ระเบิด นิวเคลียร์เนี่ยหลังจากใช้แล้วครั้งนึงถ้าผมจำไม่ผิดมันจะห้ามนะแล้วก็เป็นเรื่องอาวุธเคมีอะไรเงี้ยครับแล้วก็เรื่องการเว้นให้กับพวกกาชาด
ครับ ครับซึ่ง
ให้กับแบบ Red Cross อะไรเงี้ย
ครับซึ่งกำลังจะบอกว่า กฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยไม่ใช่ไม่สามารถที่จะระบุได้แต่สภาพบังคับเราพูดถึงสภาพบังคับดีกว่าสภาพบังคับของกฎหมายระหว่างประเทศเองเนี่ย
อืม
มันค่อนข้างน้อยเนื่องจากว่า ใคร จะเป็นคนที่ไปบังคับใช้กฎหมายอันนั้น
ถูกคือกฎหมายระหว่างประเทศในความถ้าผมอธิบายให้ฟังง่ายๆมันคือเรื่องของความร่วมมือเว้ย
อืม
มันคือเรื่องที่คุณจะร่วมมือกันพัฒนาหรือทำอะไรกันสักอย่างหรือยอมรับอำนาจใครสักอย่างเอาง่ายๆครับเหมือนศาล อย่างเนี้ยที่เพิ่งมีเรื่องของ อภิปรายที่ผ่านมาเรื่องของศาลอาญาโลกอ่ะ
ครับ
เขาก็กลัวว่าเราจะไปแบบเซ็นรับเป็นภาคีเนาะ เป็นสมาชิกรับเขตอำนาจศาลแบบอาชญากรรมไอ้ศาลอาญาโลกอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็กลัวว่าแบบมันจะมีการมีอำนาจเข้ามาแทรกแซงในประเทศไทยหรือเปล่าคุณเห็นไหมครับขนาดมีศาลโลกอะที่เราเรียกกันว่าศาลโลกเลยนะInternational
อืม
Criminal Court of Justice อย่างเงี้ย คือ ถ้าเราไม่รับอำนาจอ่ะเขาก็ทำอะไรไม่ได้นะ อย่างที่คุณเห็นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยปูตินเนี่ยก็ถูก ศาลโลกเนี่ยตัดสินแล้วว่าเป็นแบบไม่ใช่ตัดสินดิถูกมีคำสั่งแล้วว่าเป็นแบบอาชญากรสงคราม เขาไม่ give a fuck นะเว้ย เราต้องบอกก่อน
<chuckles> ครับ
คือใช่ป่ะคือโอเคศาลโลกมีเขตอำนาจก็จริงแต่ศาลโลกไม่สามารถเข้าไปในประเทศเขาและลากคอว่ามึงส่งปูตินมาไม่ได้
ครับ ครับเพราะว่ามันติดที่สภาพบังคับ
ซึ่งเพราะฉะนั้นการ
ติดที่สภาพบังคับนั่นแหละว่า
อ้าว ครับ
ท้ายที่
เนี่ยครับ
<chuckles>
คือเพราะฉะนั้นในการที่ อเมริกาเนี่ยทิ้งระเบิดตรงนั้นเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องของความผิดทางอาญาแล้วก็ Oppenheimer อาจจะไม่ได้มี ต้องมาพิจารณาเลยว่าเป็นผู้กระทำความผิดผู้สนับสนุนหรือเปล่า แต่ let's say แล้วกันว่าถ้ามันเป็นความผิดทางอาญา Oppenheimer เนี่ยคุณออฟก็พูดถึงประเด็นเรื่องการรู้ว่ารู้แค่ไหนเนี่ยคุณออฟขยายไปในตรงนี้หน่อยได้ไหมครับว่าถ้าเป็นผู้สนับสนุนเราต้องรู้อะไรบ้าง
ครับ คือพอพูดถึงเรื่องความรู้หรือว่าการขอบเขตของการใช้หรือการสนับสนุนเนี่ย ในตัวบทกฎหมายอาญาถ้าปรับใช้กับประมวลกฎหมายอาญาของประเทศไทยเองเนี่ยเขาก็จะ
ครับ
มีบทกำหนดแหละว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคุณคาดหมายได้ไหมว่าการใช้หรือการให้การสนับสนุนนั้นนะเขาจะไป ลงมือกระทำความผิดแบบเดียวกับคุณที่คุณคิดไว้ อย่างเช่นคุณรู้อยู่แล้วว่าเขาจะเอาปืนไปยิงคนอื่น คุณก็คาดหมายได้ว่าการที่คุณเนี่ยไปหาปืน กระบอกนั้นน่ะแล้วก็ส่งมอบให้เขา
ครับ
มีความเป็นไปได้ที่เขาเนี่ยจะนำปืนกระบอกนั้นน่ะไปลงมือกระทำความผิด ดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็ยังอยู่ในขอบเขตของการสนับสนุนนั้น
ครับ ซึ่งเราต้องบอกก่อนว่าการอย่างที่คุณออฟพูดอ่ะการจะสนับสนุนอะไรเราต้องรู้ขอบเขตของมัน เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่แปลว่าสมมติคุณออฟอันนี้มาเปลี่ยนใหม่นะฮะให้ผมทำ
ๆครับ
ไม่ได้ให้ทำปืนละบอกผมว่าคุณภูมิผมขอยืมไม้จิ้มฟันหน่อย ผมเกลียดคุณแนท
อืม
คุณเอาจะไม้จิ้มฟันไปจิ้มคุณแนท ผมก็เฮ้ยออฟเอาไปเลยไม้จิ้มฟันจากกู3อัน คุณออฟเนี่ยดันไปจิ้มเข้าตาหรือเข้าหูตาบอดไม่ก็หูหนวก
อา
เป็นอันตรายสาหัส
ครับ อืม
ผมเนี่ยจริงๆผมไม่ต้องรับกับคุณออฟคุณแนทขนาดนั้นนะจริงๆความผิดตรงนี้ผมก็จะรับแค่ว่าอาจจะทำร้ายร่างกายหรือไม่เป็นอันตรายแก่สาหัสผมต้องพิสูจน์เนาะดูว่าแบบสุดท้ายแล้วเจตนาผมไปแค่ไหนมันไม่ได้แปลว่าเราต้องรับด้วยกันในทุกๆกรณี
ครับ อืม
ในมุมตรงนี้นะครับ
ครับ
ซึ่ง กลับมาในเรื่องของ Oppenheimer เนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าไอ้ Oppenheimer เนี่ยมันแบบว่า ตอนที่เขาทำตั้งโปรเจกต์เนี่ย เขาตั้งขึ้นมาเพื่ออะไร ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะจากเรื่องเขาตั้งขึ้นมาเพื่อวิจัย
อืม
ระเบิดปรมาณูก็คือวิจัยระเบิดแหละ ที่แบบมีอะไรที่เขาตกลงกันว่าอยากให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ขึ้นมาสักอย่างหนึ่ง ใช่ไหมครับแล้วสุดท้ายเนี่ย จะใช้อะไรเขาไม่รู้เหมือนเขาเป็นแค่คนผลิตอาวุธอ่ะเหมือน เขาคิดค้นอะไรขึ้นมาได้แต่ไอเรื่องของการใช้เป็นเรื่องของรัฐบาล เพราะฉะนั้นในมุมผมเนี่ยเขาไม่สามารถคาดหมายได้เลยว่า
อืม
อาวุธอันนี้จะถูกใช้อะไรอาวุธอันนี้อาจจะถูกใช้ในการโยนไปที่แอตแลนติก
ครับ อืม
แปซิฟิก เพื่อโชว์ศักยภาพ
ครับ
อาจจะไม่ได้ตั้งใจให้ไปลงตรงที่
ครับ
ญี่ปุ่นหรือเปล่า
อืม เช่นเดียวกันอันเนี้ยผมอาจจะยกเคสที่มันอาจจะเห็นภาพนิดนึงก็คือพวกบริษัทปืนพวกนี้
เออ ครับ อ่าอ่า
บริษัทปืนที่เป็นผู้คิดค้นปืนให้มันมีคุณภาพสูงแบบเนี้ยมีพลังทำลายล้างที่สูงเป็นรุ่นใหม่
ครับ
ถูกใจคุณแนท ที่แบบเหมือนชอบในการแบบเหมือนความสามารถพิเศษของปืนต่างๆ ก็ไม่ได้คาดหมายว่าการที่คุณผลิตปืนเนี่ยจะต้องเอามาให้คนยิง เพราะปืนเนี่ยมันอาจจะเอาไว้ใช้สำหรับกรณีที่ไม่ได้เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายก็คือการกระทำโดยเพื่อเป็นการป้องกัน หรือไม่ต้องมีโทษที่รับผิดตามกฎหมายอย่างเช่นการกระทำโดยความจำเป็น
ครับ
พวกกรณีพวกนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้ว่าบริษัทปืนพวกเนี้ย การที่เขาได้มีการผลิตปืนและนำปืนออกไปขายตาม ในตลาดในตลาดนี่ไม่ใช่ตลาดหลักทรัพย์นะในตลาดนี่ก็คือ
ตลาด ไม่ใช่ตลาดมืดเมื่อกี้ด้วยอันนี้ตลาดปกติ
<chuckles> ในตลาด ไม่ใช่ตลาดเออไม่ใช่ตลาดเนื้อด้วยตามตลาดก็ตัวแทนจำหน่ายเนี่ยเขาก็จะมีหลักเกณฑ์การขายอยู่แล้วเนาะเป็นใบอนุญาตในการพกใบอนุญาตในการใช้
ครับ
หรือว่าในการเก็บรักษาแบบไหนมีวิธีนู่นนี่นั่นการขึ้นทะเบียนนู่นนี่นั่นเพื่อระบุตัวเจ้าของซึ่ง เขาก็คาดหมายไม่ได้ไหมว่าการที่คุณเนี่ยมาซื้อปืนออกจากร้านขายปืนไปเนี่ยคุณจะไปยิงคนอื่นอ่ะ
อือฮึ ครับ
เพราะว่าวัตถุประสงค์ของการครอบครองอาวุธปืนเนี่ยมันก็มีไว้เพื่อป้องกันตัวมีไว้เพื่อ
ครับ
รักษาความสงบเรียบร้อยของตัวเองหมายความว่าในกรณีที่คุณอาจจะถูกทำร้ายคุณอาจจะต้อง
ครับ
เดินทางไกลต่างจังหวัดคนเดียวคุณอาจจะพกไว้เพื่อความปลอดภัยของตัวเอง
อ่า เพราะว่า
อย่างเงี้ยกรณีแบบเนี้ยทั้งร้านตัว บริษัทที่ผลิตปืนร้านที่จำหน่ายปืนเนี่ยเขาไม่ได้ คาดหมายได้ว่าคุณเนี่ยจะเอาปืนเนี่ยไปใช้ยิงคนอื่น อีเวนว่าในใจคุณเนี่ยนะอีเวนว่าหรือว่าถึงแม้ว่าในใจคุณเนี่ยคุณตั้งใจจะซื้อปืนกระบอกนี้
ครับ
ไปยิงคนอื่นก็ได้ แต่ว่าร้านค้าหรือว่าตัวบริษัทเนี่ยเขาไม่ได้รู้ในเจตนาที่แท้จริงของคนที่ซื้อปืนนั้นออกไป
ครับถึงขนาดว่าถ้าคุณเดินเข้าไปถามคนขายว่าแบบเพ่ ขอปืนหนึ่งกระบอก ปืนสั้นหรือปืนยาว
<chuckles>
ปืนแก๊ปหรือลูกโม่
<chuckles>
แมกกาซีนหรือลูกโม่ดำเงาหรือดำด้านไอ้คนขายยังไม่เกี่ยวกับคุณเลยนะเว้ยมันก็ไม่ใช่ที่ขายปืนน่ะ
อืม
เหมือนถ้าคุณจะบอกว่าเฮ้ยถ้าคนขายทุกอย่างให้คุณแล้วคุณไปฆ่าคนแล้วเขาต้องผิดในฐานสนับสนุนคุณเนี่ยหรือให้ความสะดวกคุณเนี่ยเพื่อให้คุณไปฆ่าคนอื่นได้เนี่ยเผลอๆไอ้มีดทำครัวเนี่ยพนักงานโลตัสบิ๊กซีโฮมโปรอะไรอย่างเงี้ยก็ซวยด้วยนะ
ครับ
เพราะคุณอยากซื้อมีดทำครัวไปแทงคนก็ได้ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมของ Oppenheimer เนี่ยเราต้องบอกผู้สนับสนุนเนี่ยหนึ่งเขาต้องรู้ว่าเขาไปทำอะไร
ครับ
สองคือต้องตั้งใจช่วยด้วย
อืม
สามคือแต่อีกอันหนึ่งอะที่เราต้องพูดนิดนึง ไอ้คนที่เขาถูกช่วยเหลือรู้ไม่รู้ก็ได้นะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ถูกไหม
ใช่
คือผู้สนับสนุนไม่จำเป็นต้องรู้ว่าเฮ้ยไอ้นี่ตั้งใจไอ้คนลงมือไม่จำเป็นต้องรู้ว่าไอ้นี่ตั้งใจสนับสนุนเรา
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นแบบ
คือทฤษฎีอันเนี้ยผมเห็นด้วยนะว่าจริงๆไม่ได้เห็นด้วยหรอกมันถูกต้องแล้วตามทฤษฎีกฎหมายแต่สิ่งที่ผมเนี่ยไม่ค่อยเห็นด้วยกับเรื่องเนี้ย
ครับ ครับ
คือการที่ไอตัวผู้กระทำความผิดไม่รู้คือผมไม่ได้โต้แย้งทฤษฎีนะคือทฤษฎีอะมันวางหลักไว้ถูกแล้วว่าผู้ลงมือเนี่ยไม่จำเป็นต้องรู้หรือไม่รู้สำหรับการสนับสนุนนั้นๆหรือการอำนวยความสะดวกนั้นๆแต่ในหลักความเป็นจริงอะ
ครับ คือ reality ฮะ
เออในหลักความเป็นจริงอ่ะคุณภูมิจะไปยิงคนอื่นแล้วไงวะ กูก็เอาปืนไปวางกูก็
อยู่ดีบัง เอิญเจอปืน
ย่องเอ
อืม
อย่องเข้าไปในบ้านแล้วก็วางปืนไว้
อืม
ในบ้านแล้วก็ออกมาโดยที่คุณภูมิไม่รู้เลยเฮ้ยกลับบ้านมาเอ้ยปกติกูก็ไม่มีปืนหรอก
ใช่วันนี้มีปืนที่บ้าน
วันเนี้ย
โอ้ย magazine หรือลูกโม่ดำเงาหรือดำด้าน
<chuckles> วันนี้มี เออ <chuckles> คือแบบกลับบ้านมากำลังคึมๆเลยทำงาน
ครับ
แล้วคึมเครียดก็
เครียด เครียด
โอ้ปืนแม่งพร้อมเลยก็เลยหยิบปืนอันนั้นไปกระทำความผิดแบบเนี้ย ในทฤษฎีลองมองในหลักความเป็นจริงอะผมคิดว่ามันอาจจะยากนิดนึงแต่อันนี้ก็เป็นเรื่องของทฤษฎีเนาะว่าไม่ว่าตัวผู้กระทำความผิดเนี่ยเขาจะรู้หรือว่า ไม่รู้ในความอำนวยสะดวก การอำนวยความสะดวกของผู้สนับสนุนหรือเปล่า คือเอาจริงๆว่าในเรื่องผู้สนับสนุนเนี่ยมันไม่ได้เอามาปรับใช้แค่เฉพาะการกระทำความผิดฐานฆ่าหรือว่าทำร้ายอย่างเดียวไงมันอาจจะเป็นการกระทำความผิดฐานอื่นๆที่เขาอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ได้อย่างเช่นพวก
อ่า
เปิดประตูทิ้งไว้
อ่า
การแบบ ให้ความสะดวกแบบอื่นๆที่มันอาจจะทำให้เราอะไม่รู้จริงๆก็ได้
บางครั้งก็ไปแบบเป็นคนรับรถวอลเล่ให้อำนวยความสะดวกแต่อันนั้นก็ไม่ได้เป็นการกระทำความผิดนะครับเป็นการอำนวยความสะดวกเฉยๆนะครับ
อ่า อืม อืมอืม
ซึ่ง แต่ไอ้เรื่อง Oppenheimer เนี่ยมันจะไม่รู้ไม่ได้เพราะมันตั้งโครงการแบบ
อืม
แมนฮัตตันใหญ่โต
<chuckles> ซึ่งใช่ซึ่งจริงๆแล้วในเรื่องเองเนี่ยเขาก็ได้มีการพูดแหละว่ามันจะต้องไปที่ไหน
เออ มีซีนนั้น
มันจะต้องมีการมีซีนหนึ่งที่จะบอกว่าไปที่ไหนไปยังไงแล้วคาดการณ์ว่ามันจะเกิดผลลัพธ์แบบไหนแต่ว่าต้องบอกแบบนี้นะว่าถ้า once ว่าเขามีการคิดค้นเสร็จแล้วอะ แล้วเขาปฏิเสธคือเขาเจตนาของเขาในการอำนวยความสะดวกหรือให้การสนับสนุนนะมันจบลงอ่ะก่อนที่จะมีการกระทำความผิดนั้นอ่ะถ้าถามผมในหลักของความยุติธรรมไม่เอาไม่อิงทฤษฎีนะผมคิดว่าเขาอ่ะก็อาจจะสามารถนำข้อต่อสู้เนี้ยขึ้นมาต่อสู้ได้ว่าเขาไม่ได้ให้การสนับสนุนสิ่งที่เขากระทำลงไปเนี่ยกระทำไปโดยวิชาชีพหรือว่าตามหน้าที่ที่ตัวเองได้รับมอบหมายนั่นเอง
He just did his job man ใช่ไหม คือเขาแค่ทำงานอะแต่อันเนี้ยแต่เรื่องเนี้ยมันถ้าถามเราผมว่าคนทั่วไปอะมันก็จะเข้าใจอยู่แล้วแต่กลับกันนะ
<chuckles> ครับ อืม ครับ
สมมุติว่ามีแบบว่าญี่ปุ่นเนี่ย strike back แล้วชนะเว้ย
อืม
ยังไง Oppenheimer ก็จะเป็นอาชญากรสงครามผมมั่นใจเลย
ใช่
พอยคือมันชนะแหละ
เพราะว่า เพราะว่าคนที่ชนะส่วนมากจะเป็นวีรบุรุษเสมอ
ใช่แล้วเขามักจะเขียนกฎว่าแบบเอ้ยการทำของคุณไม่ถูกต้องนะอะไรเงี้ยเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยที่ญี่ปุ่นทำเนี่ยก็คือญี่ปุ่นก็มีการไปที่ประเทศญี่ปุ่นจีนใช่ไหมครับมีการยึดนานกิงทดลองมนุษย์อะไรเงี้ยหรือว่าที่นาซีก็ทำการฆาตกรรมหมู่ชาวยิวลมควันอะไรเงี้ยลมแก๊สอะไรเงี้ยคือพวกเนี้ยมันการทำที่ผิดก็จริงไร้มนุษยธรรมก็จริงแต่ถ้าเขาชนะผมว่าเรื่องนี้จะไม่ถูกมองงั้น
อืม ครับ อืม
ผมพูดจริงการ
เพราะว่ามันเป็นอาจใช่ใช่
ครับเอาจริงการทิ้งบอมที่ฮิโรชิมากับนากาซากิอ่ะถ้าพูดในเรื่องของความเสียหายแม่งก็หนักนะเว้ย
อืมก็คือมีผู้เสียชีวิตเยอะพอๆกัน
เป็นแสนอะ
อืม
ใช่ไหมคือโอ้โหแบบคือมันขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นคนชนะด้วยเนาะเพราะงั้นไอซีผู้สนับสนุนเนี่ยเราต้องบอกกันว่าโอเคถ้าคุณเอาง่ายๆว่าคุณจะเกี่ยวข้องกับมันไหมเนี่ยเริ่มต้นคือมีความผิดเกิดขึ้นไหมถ้ามีความผิดเกิดขึ้นขั้นตอนต่อมาคือคุณรู้ไหมว่าเขาจะเอาการสนับสนุนคุณไปกระทำความผิด
อืม อืม
แล้วคุณรู้แค่ไหนนั่นแหละคือจุดตัดของเรื่องนี้ในมุมพวกนี้นะครับง่ายๆคือเราแค่อยากชวนคุยว่าหนังเฉยว่าตอนเราดูเนี่ยมันก็มีคำถามหลายๆคนว่าแบบโหคนนี้กลายเป็นฮีโร่ว่ะเป็น father of atomic bomb แต่ผมจำได้ฉาก Trinity เลยที่ฉาก Trinity คือฉากเหมือนถ้าสำหรับผมคือ climax ของเรื่องก็คือการทดลองระเบิดครั้งแรกใช่ไหมแล้วพอระเบิดดังปึ้งแล้วเสียงแบบซิลเลียนเมอร์ฟี่คือคนที่ได้เป็นแบบโรเบิร์ต Oppenheimer ออปปี้เนี่ยแม่งบอกว่า and now I become death โอ้โหโคตรเท่ ผมรู้สึกโคตรเท่ แล้วเสียงแบบ
ใช่แล้วก็พอหลังจากนั้นไม่นานก็มีเสียงระเบิดแล้วผมก็สะดุ้ง
เสียงระเบิดมันโคตรดังอ่ะแบบ
ดังจัดอะ
นี่ขนาดเราไม่ได้ดูใน IMAX เนาะเสียงยังดังเลยอ่ะถ้าทุกฟังถ้ามีโอกาสดูผมแนะนำให้ดูในโรงภาพยนตร์นะครับ
อืม
เพราะว่ามันถ้าถามผมมันคุ้มค่าตั๋วไหมคุ้มค่าตั๋วมากเลยถ้าคุณได้ลดราคายิ่งดีนะครับก็ลองกดโค้ดในมือถือดูนะครับคุณอ๊อฟมีอะไรเสริมประเด็นพวกนี้ไหม ทีนี้คุณจากทนายคุณนะครับผมว่าการที่คุณจะคิดค้นระเบิดหรือประดิษฐ์อาวุธหรือให้ใครยืมอาวุธหรือช่วยสนับสนุนใครเนี่ย คุณต้องรู้ด้วยนะว่าเขาไปกระทำความผิดคุณถึงจะเป็นผู้สนับสนุนถ้าคุณไม่รู้เขาขอมายืมเฉยๆ คุณอาจจะไม่ใช่ผู้สนับสนุนนะครับคุณอาจจะไม่ต้องรับผิดกับเขาเพราะฉะนั้นดูให้ดีล่ะก่อนให้ใครยืมหรือให้ทำอะไรให้เชิญออฟครับ
ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ฟังทุกท่านจะสนุกไปกับพวกเราใน episode นี้ หากท่านผู้ฟังท่านใดมีข้อสงสัยข้อเสนอแนะ สามารถติชมฝากหาพวกเรา Call My Lawyers ได้ที่เพจ Facebook YouTube หรือช่องทางที่ท่านรับฟังอยู่ในขณะนี้ครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
Daily Laws for Daily Life. Daily Laws for Daily Life.